แค่ความสุขณปัจจุบัน เราหามาให้ชีวิตของเราไม่ได้เลย แล้วทุกคนจะไปแสวงหาความสุขในอนาคตได้อย่างไร เพราะพระศาสดาของเราพระองค์ท่านจะตรัสว่าเรายอมเป็นไปตามกรรม คือสัตว์โลกยอมเป็นไปตามกรรม ดังนั้นเราทำกรรมอย่างไร อนาคตมันต้องได้ผลอย่างนั้น ความสุขก็เป็นกรรมชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นกรรมที่เรา พอใจ ในที่จะกระทำนั้น และไอ้ความพอใจของเราเนี่ย มันจะส่งผลให้เรา เปรียบเสมือนกับเราเอาข้าวกอหนึ่งไปปลูก และอีก3 เดือนข้างหน้า ข้าวเนี่ยมันจะออกงอกดอกมาให้ผลเรานั่นเอง ความสุขก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นทุกคนบางคนก็ชอบออกมาคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องการประพฤติปฏิบัติของแต่ละคน โดยความรู้ของผู้อื่นเขาอาจจะรู้ลึกซึ้งหรือจิตของเขาหลุดพ้นไปแล้วก็ไม่รู้นะฮะนี่คือเราเดาไม่ออกเพราะเราไม่เคยหลุด แต่เราเป็นผู้อยู่ในโลก เราต้องยอมรับ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในโลกต่างๆเหล่านี้ให้ได้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนั้น มันเป็นสิ่งที่เอื้อประโยชน์ หรือ ไม่เป็นประโยชน์เราควรรู้ เป็นสิ่งที่ เราพอใจหรือไม่พอใจก็เราควรรู้ เราต้องยอมรับ สภาวะที่เกิดขึ้นนั้นให้ได้ แต่ถ้าเราคิดแต่เรื่องอะไร หลุดพ้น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  มันก็ดีเหมือนกัน แต่อยากจะบอกว่าไอ้ความหลุดพ้นเนี่ย ถ้าเขาทำแล้วมันลดได้จริงๆคงจะไม่มีคนนักนะมันลดไปหมดแล้ว ดังนั้นความหลุดพ้นมันไม่ได้หมายความว่าไม่มี มี แต่ปุญญาบารมีของทุกๆท่าน ถึงวาระสุดท้าย อาจจะหลุดพ้นก็ได้ ดังนั้นนี่ก็คือสภาวะความเป็นจริงของสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นเราควรคิด ควรรู้ ถ้าเราปฏิบัติแล้วมันจะหลุดพ้นในชาตินี้ไปเลยก็ดีไปนะโยมนะ ก็อนุโมทนาสาธุด้วยเพราะหลักการบอกว่าปฏิบัติ จะหลุดพ้น แต่เราต้องรู้ว่า แต่ละสเต็ปของการหลุดพ้นของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย มันไม่ได้หลุดทุกชีวิต เพราะชีวิตของแต่ละชีวิตเนี่ยจะมีปุญญาบารมีไม่เท่ากัน บางครั้งเราอาจจะเป็นบุคคลที่ยังมีเวรมีกรรมมีบาปหนา มันต้องชดใช้กรรมต่อไปอยู่ในวัฏฏะต่อไป ดังนั้นเราควร คำนึงถึง สิ่งเหล่านี้ด้วย ขอเจริญพร